ส่วนสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนส่งสัญญาณทวีความรุนแรงมากขึ้น หลังจากผลการลงประชามติใน 4 แคว้นของยูเครนบ่งชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ลงมติสนับสนุนการผนวกดินแดนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียท่ามกลางเสียงคัดค้านจากยูเครนและชาติตะวันตก
Великую Россию.
Более чем за 8 лет было очень много событий,
เดนิส
99,6%.
พูชิลิน ผู้นำสาธารณรัฐประชาชนโดเนสที่ได้รับการแต่งตั้งโดยรัสเซีย
Против проголосовали 0,68%.
สวมกอดกับสมาชิกรัฐสภารัสเซียด้วยความยินดี หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางของโดเนสประกาศผลการลงประชามติที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 กันยายนที่ผ่านมา
Уважаемые друзья, референдум состоялся. Мы так долго к этому шли, и вот он, колоссальный результат. Сказать, что мы не ожидали такого результата, это было бы неправдой. Я лично верил и верю в Донбасс. Я верю в наших людей. Мы все очень долго этого хотели. В 2014 году мы об этом мечтали. А дальше мы творили. Творили историю. Именно так. Сегодня исторические дни. Мы воссоединяемся с нашей большой Родиной, с великой Россией.
การนับคะแนนเบื้องต้นพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ใน 4 แคว้นของยูเครนสนับสนุนการผนวกดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย โดเนสมีผู้สนับสนุนมากถึงร้อยละ 99.23 ลูฮันส์ร้อยละ 98.42 เคอร์ซอนร้อยละ 87.05 และซาปอริเซียร้อยละ 93.11 สาธารณรัฐประชาชนโดเนสและสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ได้ยื่นคำร้องต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินให้ผนวกดินแดน หลังจากผู้นำรัสเซียได้ลงนามรับรองให้ดินแดนทั้งสองแห่งเป็นรัฐเอกราชไม่กี่วันก่อนเปิดฉากบุกยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้านดมิทรี เพสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าการผนวกดินแดนทั้ง 4 แคว้นไม่น่าจะใช้เวลานานเกินรอ โดยสำนักข่าว RT สื่อทางการรัสเซียรายงานว่ากระบวนการผนวกดินแดนจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาและผู้นำรัสเซีย โดยประธานาธิบดีจะต้องแจ้งต่อฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร หลังจากดินแดนใดก็ตามยื่นหนังสือขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เมื่อทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงผนวกดินแดนจะปูทางไปสู่การจัดทำร่างเอกสาร เพื่อกำหนดโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจของสมาชิกใหม่ จากนั้นศาลรัฐธรรมนูญรัสเซียจะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ ก่อนที่จะส่งให้สสและสวให้สัตยาบันรับรองเอกสาร ในเวลาเดียวกันจะมีเอกสารอีกชุดนะครับ ก็คือร่างกฎหมายว่าด้วยการยอมรับดินแดนใหม่ จะถูกยื่นเสนอต่อทั้งสองสภาเพื่อพิจารณารับรองต่อไป แม้ว่ากระบวนการผนวกรวมดินแดนจะมีหลายขั้นตอน แต่ว่าการผนวกคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี 2014 กลับใช้เวลาไม่ถึง 1 เดือนนะครับ เมื่อ 8 ปีที่แล้วไครเมียได้จัดการลงประชามติในวันที่ 16 มีนาคม ก่อนที่ รัฐสภารัสเซียจะเห็นชอบการผนวกดินแดนในวันที่ 21 มีนาคมครับ มีข้อมูลจากสำนักข่าวทัสและ Interfax สื่อทางการของรัสเซียนะครับออกมาประเมินว่ารัฐสภารัสเซียจะเร่งพิจารณาร่างกฎหมายภายในวันพรุ่งนี้ ก่อนที่ปูตินจะประกาศผนวกดินแดนทั้ง 4 แคว้นอย่างเป็นทางการต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันศุกร์นี้ครับแต่วาเลนตินา มัตวิเยนโก ประธานวุฒิสภารัสเซียเปิดเผยว่าปูตินจะนำผลการลงประชามติเสนอต่อสภาในวันศุกร์นี้ โดยสภาจะพิจารณาการผนวกดินแดนทั้งหมดในวันที่ 4 ตุลาคม เพียง 3 วันก่อนจะถึงวันคล้ายวันเกิดปีที่ 70 ของผู้นำรัสเซีย
Поздравим наших братьев, всех, кто принимал участие в голосовании за воссоединение с Россией.
วันนี้เวียเชส
Референдумы состоялись.
สลาฟ โวโลดิน ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาดูมาได้แสดงความยินดีต่อความสำเร็จในการจัดการลงประชามติในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังระบุว่าผลจากการลงประชามติในดินแดนทั้ง 4 แคว้นของยูเครนจะช่วยชีวิตคนนับล้านจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ส่วนบทความจากสำนักข่าว RT ระบุว่าความพยายามใดๆก็ตามของยูเครนในการเปิดปฏิบัติการทวงคืนดินแดนจะถือเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของรัสเซีย การตีความเช่นนี้ก็อาจจะนำไปสู่การยกระดับสงคราม เนื่องจากรัสเซียแสดงความพร้อมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้การโจมตี โฆษกรัฐบาลรัสเซียย้ำว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งในแง่กฎหมายและสิทธิในการปกป้องดินแดนทั้ง 4 แคว้น ขณะที่ท่าทีของฝ่ายบริหารยูเครนก็แสดงให้เห็นความพร้อมในการเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนทุกตารางนิ้ว โดยประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนประกาศจุดยืนชัดเจนในการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
Цифри, нібито результатів псевдореферендуму були намальовані заздалегідь і жорсткі глобальні. На очах у всього світу Росія проводить відвертий фарс під назвою «Референдум» на окупованій території України. Під дулами автоматів людей змушують заповнювати якісь там папірці для телекартинки.
ด้านลินดา โทมัส กรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติออกมาเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงประณามรัสเซียในกรณีที่เกิดขึ้น
The United States will never recognize any territory Russia attempts to seize or allegedly annex as anything other than part of Ukraine.
Если бы мы и Боимся. А у нас есть разве какой-то другой выход, кроме как вести дальше
ก่อนหน้านี้ที่ปรึกษาประธานาธิบดี ยูเครนเปิดเผยว่าผู้ที่สมรู้ร่วม คิดกับรัสเซียในการ
освобождение своих территорий?
จัดการลงประชามติผนวกดินแดน4แคว้นของยูเครนจะถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏและต้องโทษจำคุกอย่างน้อย
Еще раз.
5 ปีนะครับ ส่วนชาวยูเครนที่ถูกบังคับให้ลงประชามติจะไม่ถูกลงโทษหลังจากมีรายงานว่าบางพื้นที่มีทหารเคาะประตูตามบ้านให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ โดยทหารติดอาวุธจะถามคำถามพลเรือนในบ้านแต่ละหลังและจดผลการลงคะแนนลงในกระดาษก่อนที่จะเก็บผลดังกล่าวไป ดินแดนทั้ง4แคว้นครอบคลุมพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 90,000 ตารางกิโลเมตรหรือคิดเป็น15%ของดินแดนยูเครนทั้งประเทศครับ